โอเค ครับขอกราบ
Did you prepare for the adventure?
สวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมกิต นี่ครับ โหมดเล่นเกม นะนี่ผมลืมชื่อนะครับในโหมดผจญภัยนะครับ จะถึงด่านผมจะถึงด่านหกสิบครับ เดินเดิน นี่ด่านห้าสองครับหกสิบ เดี๋ยวนี้ ดังทั่ว โอ้ เกมเนี่ยดัง แต่เกมเขาดังทำไมมันนะผมจะปิด เพื่อความบันทึก ความบันทึก อืม ไปเรื่อยดังติด เอ้า อะไรเนี่ย อืมทำไม อ๋อกดผิด เขาเสียงเชื่อผ่าน อืม เทียมปฏิยาดับหน่อย อืม อืม เอา ความครับ อืม อีซี่ ตีอะดิ ตียาก อืมอืมอืมฟันเข้าไป ฟันฟันฟัน ฟันฟัน อืมจบ จากยี่สี่ อืม อืมฟัน เนี่ยเป็นไรวะโลขึ้นนะ เราเล่นเยอะ ง่ายจังนะเกมเนี่ย อืม อืมอืม อืมดูตัด เป็นจัง ทีกัน ตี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  ตีตีตี ก็อีกตอนนั้นเจ้ามาทำยังไง เอาผิดอีกตัดเจ้า จะโคตรได้ว่าอำทันเจ้าไม่เดิน ข้าไม่ทางตรงนี้ ไม่ยอมให้มันเป็นตรงนี้เนี่ยตัด ยี่ อะไรวะ เมื่อกี้ทาเลยวะ จบลงหรือยัง ไม่ต้องไม่ต้องกลัว เจ้าไม่เจ้าไม่ได้เอาเดี๋ยวเกิน อะไรนะก่อนอื่นคนที่อยู่ข้าง ดิข้างก็ไม่ฟังก่อนนะเทพธิดา เจ้าเคนเจ้าคือเคน อัศวิน เจ้ามาไม่ทันนะทีนี้มันเร็วครับมันไม่มันไม่หยุดครับ จาก เจ้าเป็นผู้ทั่วอาณาจักร ข้าว่าไม่ได้จับเจ้าข้าไม่ได้จับเจ้า ใครบังอาจ อธิบายเรื่อง ราวที่ผ่านมายังก็ไม่เขียนเงินลึกอธิบายว่าไป ข้าว่าเจ้าแค่ทำนะ แค่ทำนะแล้วหมายความว่ายังไงว่าเหตุต่างๆแต่การต้องการตั้งกองทัพ เพราะว่าตั้งแต่ว่า นี้เจ้าก็คือข้างอาณาจักรความของทุก เมื่อทุก อย่างลง ครับ นี่ครับ อะไรครับ เสียงเยอะ ไม่มาครับ